คราวก่อนที่เราทำไข่ม้วนไปได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียว แม่หม่อมก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะจะทำเมนูไข่อะไรอีกดีนะ ที่เหมาะเป็นอาหารเช้าสำหรับเด็กๆ วันนี้น้องมิลลี่เลยอยากชวนเพื่อนๆมาทำเมนู Egg Muffin หรือว่ามัฟฟิ่นไข่กันค่ะ เป็นเมนูไข่อาหารเช้าง่ายๆ ที่เด็กๆสามารถช่วยคุณแม่ทำทานกันได้ในช่วงเช้าของวันหยุดสุดสัปดาห์ โปรตีนเน้นๆ ได้คุณค่าทางอาหาร ดีต่อเด็กๆทุกเพศทุกวัย แถมลูกกินไม่หมด แม่ก็กินอร่อยได้ด้วยอีกต่างหาก ทานเพียวๆก็อร่อย หรือจะจิ้มซอสมะเขือเทศ ซอสบาร์บีคิว ก็เพิ่มรสชาติให้ถูกปากขึ้นไปอีก
สวัสดีค่ะ วันนี้ อยากมาทำอาหารเช้าค่ะนั่นก็คือ egg muffin น้อยค่ะ
ทำเสียงปกติลูก
มาดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 4 ฟอง พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้มัฟฟินไข่ประมาณ 7 ชิ้นค่ะ ทานได้อิ่มอร่อยกันทั้งบ้านเลย ตอกไข่เสร็จแล้วก็ทำการตีไข่ให้ละเอียด ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทยเล็กน้อย ตามด้วยต้นหอม ข้าวโพด และมะเขือเทศ ใส่แฮมของโปรดของน้องมิลลี่เข้าไปอีกหน่อยเสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน จริงๆแล้วนะคะ ส่วนผสมเนี่ยไม่ได้ fix ตายตัวค่ะ เพื่อนๆสามารถ create ใส่ผักใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ตามใจชอบเลย จะเปลี่ยนจากแฮมมาเป็นเบคอนหรือว่าหมูสับก็ได้แล้วแต่ ใครนึกไม่ออกว่าจะใส่ผักอะไร มีผักอะไรเหลืออยู่ในตู้เย็นก็งัดเอาออกมาทำได้หมด เรียกได้ว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นอีกหนึ่งเมนูเลยทีเดียว ตีไข่เสร็จแล้วก็เอาเนยทาที่ถาดนะคะ เพื่อที่ไข่จะได้ไม่ติด ใช้ช้อนเติมไข่ไปในหลุมสักประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะ ให้ได้สัดส่วน 3 ใน 4 ของหลุม แล้วก็โรยเชดดาร์ชีสด้านบนค่ะ เปิดเตาอบที่อุณหภูมิ 170 องศา อบประมาณ 25-30 นาที ค่อยๆหมั่นดูนะคะว่าไข่เนี่ยสุกหรือยัง หรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้ค่ะ จะใช้ตะเกียบเนี่ยจิ้มลงไป เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เช็คดูนะคะว่าไข่เนี่ยสุกทั่วถึงหรือเปล่า ไข่สุกทั่วถึงเสร็จแล้วก็เอาออกมาทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนู Egg Muffin ของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ คราวหน้าเรามาทำของหวานกันบ้างดีกว่า ที่อังกฤษขนมบ้านๆที่อร่อยแล้วก็นิยมทานกันเนี่ยเขาเรียกว่า flapjack ค่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินกันหรือเปล่า วิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลย เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ให้กำลังใจน้องมิลลี่กับแม่หม่อมด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปคุณผู้ชมได้ชมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ